อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นครปฐมนะคะแม่เอี้ยงก็มาเป็นเกษตรกรหญิงเต็มตัวค่ะ ก็ลุยงานทุกรูปแบบค่ะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะ วันนี้พาทุกคนไปปักชำชะอมแบบง่ายๆ สไตล์รวดเร็วบ้านแม่เอี้ยงค่ะ เริ่มแรกแม่เอี้ยงก็จะตัดกิ่งพันธุ์ที่เลือกมานะคะ ให้อยู่ที่ 20-30 เซนค่ะ บากที่โคนนะคะ เพื่อให้เขาเกิดรากได้ดีค่ะ แล้วก็นำไปชุบน้ำยาเร่งรากค่ะ เพื่อให้เขาแตกรากออกมาได้ดีค่ะ ขุดหลุมค่ะ เพื่อทำการปักชำนะคะ ระยะหลุมก็อยู่ที่ 20 ถึง 30 เซนค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ได้เลยนะคะ ทุกคนพอเขาโตก็จะเกาะกันเป็นพุ่มๆค่ะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เว้นนิดหน่อยไม่ต้องเยอะค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่น้อยก็ใช้พื้นที่น้อยๆได้เลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าชะอมยิ่งแตกกอเป็นพุ่มก็สวยค่ะ แถมลงทุนครั้งเดียวจบนะคะ ปลูกกินเก็บกินยาวๆไป 20 ปีถึง 30 ปีค่ะ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเป็นสิ่งที่ดีเกี่ยวกับเกษตรค่ะ ใครที่ไม่มีความรู้และอยากลงมือปฏิบัติ ก็ลองศึกษาแล้วก็ลงมือทำค่ะ